สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ถนนนราธิวาส ตัดสีลมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมมาสัมผัสบรรยากาศช่วงเช้าของถนนนราธิวาสตัดสีลมนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นสถานี BTS ช่องนนทรีนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าณขณะนี้ สวยงามครับเย็นสบายครับผมตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงตรงครับของวันที่ 12 ตุลาคม 2567 นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับสบายๆครับผมพี่น้องครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตึกมหานครทาวเวอร์นะครับสวยงามมากครับผมพี่น้อง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนสุรวงศ์นะครับตัดนราธิวาส ไปทางด้านซ้ายมือก็จะไปทางบางรักได้นะครับไปทางขวามือก็จะไปทางศาลาแดงอังรีดูนังไปทางประตูน้ำได้นะครับผมพี่น้องครับ ในช่วงเช้าก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านประมาณนี้เลยครับ เบื้องล่างของเราก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับสามารถออกกำลังกายได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู สวนสาธารณะนะครับว่าจะมีความสะอาดสะอ้านสวยงามขนาดไหนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปกติของในแต่ละวันก็จะมีประชาชนระแวกนี้นะครับ ออกมา ออกกำลังกายแถบนี้เยอะมากครับ แต่ว่าวันนี้ยังคงเงียบเหงานะครับผมพี่น้องครับ คงจะเป็นเพราะว่า ยังเช้าอยู่ละครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ ก็ยังจะมีความสวยงามอยู่ไม่น้อยนะครับผม นี่นะครับสวนสาธารณะ ก็จะมีความสะอาดสะอ้านมากครับผมพี่น้องครับณจุดตรงนี้เป็น แยกนราธิวาสตัดสุรวงศ์นะครับ ช่วงเช้าก็จะเงียบๆประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้อง ไปทำงานแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ